สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับแพท patchikuma อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพทไม่ได้มาสรุปซีรีส์เรื่องอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้แพทจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูซีรีส์เรื่อง Bridgerton ซีซั่นที่สองค่ะ ถ้าใครที่ดูจบเหมือนแพทแล้วเนี่ยนะคะมาคุยกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ กลับไปดูก่อนนะ เดี๋ยวแพทจะทิ้งข้างบนมุมขวาไว้ให้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ที่เรื่อง Bridgerton เนี่ยมันเข้าสู่ Netflix เมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นไวรัลในทันทีค่ะ เรียกได้ว่าซีรีส์ Bridgerton เนี่ยนะคะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรางวัลเรื่องการออกแบบเครื่องแต่งกายนั่นเองค่ะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็มีการออกแบบชุดแบบแฟนซีแบบสมัยยุค Regency จริงๆค่ะ และยังไม่พอนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังได้รางวัล Popular Award ด้วยนะคะ จากการที่เรื่องนี้เนี่ยมีผู้ชมเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะคะที่ Netflix เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะต่อสัญญาเพื่อทำซีซั่นสองขึ้นมาค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ดูการสรุปของแพทอย่างเดียวเนี่ยยังไม่เคยดูตัวเต็มหรือว่ายังไม่เคยอ่านนิยายเนี่ยนะคะแพทก็ต้องบอกเลยนะว่าแพทเนี่ยจะสรุปแค่เข้าใจง่ายๆเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นการแบบสรุปสั้นๆนะคะ แพทอาจจะไม่ได้แบบพูดถึงประเด็นอย่างอื่นด้วยนะคะ แพทจะเน้นประเด็นสำคัญอย่างเดียวเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางฉากบางตอนหรือบางช่วงนะคะที่ขาดหายไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าซีซั่นนี้เนี่ยใจความหลักเนี่ยจะมุ่งไปที่คู่ของเคทกับแอนโทนีค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นซีซั่นหนึ่งก็จะเป็นคู่ของไซมอนกับดัฟนี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าซีซั่นนี้ก็คือจะเป็นซีซั่นของแอนโทนีกับเคทค่ะ แต่คู่ของแอนโทนีกับเคทนะคะก็ยังมีความต่างอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเอาจริงๆก็ช่วงแรกเนี่ยต้องใช้คำว่าเคมีไม่เข้ากันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าสองคนนี้เนี่ยจะมีลักษณะนิสัยอะไรความชอบจะเหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสังเกตได้เลยว่าวิธีการพูดคุยเนี่ยทั้งสองคนดูจะเป็นคนดื้อๆกันทั้งคู่นะคะ ก็เลยจะเคมีไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ ทะเลาะกันบ่อยเลยค่ะ และข้อแตกต่างอีกอย่างที่แพทสัมผัสได้นะคะ ก็คือเหมือนซีซั่นหนึ่งเนี่ยค่ะเหมือนเขาจะเน้นความสวยความงามของพระเอกนางเอกกันมากไปหน่อยนะคะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของแพทนะ แล้วก็แต่ซีซั่นสองเนี่ยก็คือระหว่างคู่แอนโทนีกับเคทเนี่ยมันทำให้แพทรู้สึกว่าคู่ของแอนโทนีกับเคทเนี่ยนะคะ มักจะจีบกันด้วยการที่แบบว่าพูดจากระทบกระทั่งกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีโมเมนต์แบบจ้องตากันบ่อยมากๆนะคะ มันทำให้แพทรู้สึกแบบว่าโอ้ซีซั่นนี้เขาเหมือนจะเน้นความรู้สึกของตัวละครมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่ทั้งสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ กับปฏิกิริยาของทั้งสองคนที่มีให้กันเนี่ยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแพทสัมผัสได้จริงๆค่ะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่สองคนนี้มันอยู่ใกล้กันเนี่ยแพทจะลุ้นตลอดเลยนะคะ ว่าสองคนนี้มันจะจูบกันเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ถ้ามีใครเป็นเหมือนแพทเนี่ยก็มาแชร์ความรู้สึกกันได้นะคะ ทุกคน แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนว่าซีซั่นสองเนี่ยในเรื่องความรักเนี่ยมันจะดูไม่ใช่แบบความรักสวยหรูเป็นเทพนิยายเหมือนในซีซั่นแรกนะคะซีซั่นนี้ออกแนว hardcore นิดนึงค่ะก็อย่างที่เห็นในซีรีส์เลยนะคะก็คือคู่ของเคทกับแอนโทนีเนี่ยเขาจะชอบพูดจาแบบโบ๊ะบ้าใส่กันตลอดเลยนะคะเรียกได้ว่าไม่มีความแบบหวานซึ้งเกี่ยวกันตั้งแต่แรกๆไม่มีนะคะทุกคนตอนที่แพทดูช่วงแรกๆเนี่ยแพทยังคิดเลยนะคะว่าแบบเฮ้ยมันจะลงเอยกันได้ยังไงวะในเมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเคทกับแอนโทนีเขาจะต้องคู่กันค่ะเพราะว่าใน Netflix เขาก็ประกาศออกมาแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อ่านนิยายก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าสองคนนี้จะต้องคู่กันค่ะ และถ้าพูดถึงสิ่งที่ทำให้แพทรู้สึกหงุดหงิดในซีซั่นนี้นะคะแน่นอนค่ะก็คือเหตุการณ์ที่เคทกับแอนโทนีกำลังจะจูบกันค่ะแล้วอยู่ๆมันก็จะมีอะไรสักอย่างเนี่ยมาขัดขวางตลอดเลยนะคะสังเกตเลยว่าซีซั่นสองเนี่ยแบบ มีอะไรมาขัดจังหวะบ่อยมากๆนะคะทุกคนแต่เอาจริงๆมันก็อาจจะดีก็ได้ค่ะเพราะว่าการที่ซีรีส์เขาทำออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งรู้สึกลุ้นขึ้นไปอีกยังไงก็ไม่รู้เนาะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของแพทนะคะก็คือพอมันถูกขัดขวางครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยพอมันมีครั้งต่อไปที่แบบทั้งสองคนแม่งใกล้กันอะแพทก็จะแบบลุ้นเลยว่าแบบอุ้ยมันจะจูบกันได้ไหมว่ารอบนี้ได้ไหมว่ารอบนี้อะไรแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะแบบลุ้นขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างนะคะที่แพทรู้สึกหงุดหงิดก็คือการที่เคทเนี่ยไม่ยอมบอกน้องสาวของตัวเองนะคะหรือว่าเอ็ดวิน่าเนี่ยให้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองรู้สึกยังไงกับแอนโทนีกันแน่ดีกว่าปล่อยให้มันเลยเถิดแบบว่าให้น้องสาวตัวเองชอบแอนโทนีไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆจะว่าแค่ฝั่งเคทก็ไม่ถูกใช่ไหมคะเพราะว่าแอนโทนีเองเนี่ยก็แบบ ในเมื่อรู้ว่าตัวเองชอบเคทอะก็ยังจะแบบยังยืนยันที่จะแต่งงานกับเอ็ดวิน่าอยู่นะคะอะไรแบบนี้แต่จริงๆแพทก็เข้าใจได้นะคะในเหตุผลของแอนโทนีเพราะว่าแอนโทนีเนี่ยเขาไม่ได้ทำไปเพราะว่ารู้สึกรักเอ็ดวิน่าค่ะเขาทำไปเพื่อเพราะว่าครอบครัวของเขาอย่างเดียวเลยเขาอยากจะมีผู้หญิงที่ perfect นะคะเข้ามาอยู่ในบ้านของบริจตันเข้ามาเป็น lady Bridgerton แทนแม่ของเขาอะไรแบบนี้นะคะคือเขาอยากจะได้ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นเองค่ะ แต่พอแอนโทนีรู้สึกแบบว่าตกหลุมรักเคทขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้หลายๆอย่างที่เขาแบบวางแผนไว้ในชีวิตวางแผนไว้สำหรับครอบครัวเนี่ยมันก็แบบกลับตาลปัตรกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งฉากส่วนใหญ่ในซีซั่นนี้นะคะก็จะเน้นไปที่ความโรแมนติกค่ะซึ่งความโรแมนติกเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยทำให้ตัวละครหลักทั้งสองตัวละครอย่างเคทกับแอนโทนีเนี่ยมันดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่แพทชอบเกี่ยวกับซีซั่นนี้นะคะก็คือตอนที่เหมือนกับว่ามันจะมีฉากที่แบบ flashback ย้อนอดีตของแอนโทนีนะคะทำให้เราเห็นฉากตอนที่พ่อของแอนโทนีตายแล้วก็จากไปนะคะจนแอนโทนีเนี่ยจะต้องกลายมาเป็น ไวเคาคนใหม่ของบ้านแทนนะคะ ก็คือว่าง่ายๆก็เป็นกลายมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งเคทเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้เห็นภาพย้อนอดีตของเธอนะคะ แต่ถ้าเราดูจนจบเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเคทเนี่ยนะคะเขาก็ลำบากเหมือนกันเนาะสมัยนั้นก็คือเหมือนกับเคทเนี่ยก็ยังอยู่ที่อินเดียใช่ไหมคะ แล้วก็พ่อของเคทเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นคนชนชั้นธรรมดาเนี่ยก็ได้ตายไปตอนที่เคทกำลังเด็กเหมือนกันค่ะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับคู่นี้เนี่ยทั้งเคทกับแอนโทนีมีอะไรที่เหมือนกันค่ะ ก็คือการที่เหมือนกับผู้นำครอบครัวต้องตายจากไป แล้วตัวเองก็เลยต้องกลายมาเป็นผู้นำครอบครัวแทน ต้องคอยดูแลครอบครัวทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าพูดถึงเคทกับแอนโทนีมาเยอะแล้วนะคะ ทีนี้ขอมาพูดถึงเพเนโลปีบ้างดีกว่านะคะ ถ้าพูดถึงเพเนโลปีในซีซั่นนี้นะ แพทรู้สึกว่าเพเนโลปีดูพัฒนาขึ้นเยอะค่ะ ถ้าใครดูซีรีส์จนจบเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเหมือนแพทนะคะ หรือว่าใครรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะ ซึ่งเรื่อง Bridgerton เนี่ยก็ได้เฉลยว่า Lady Whistledown ก็คือเพเนโลปีตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งใช่ไหมคะ ตอนสุดท้ายเนาะ ถ้าใครยังจำกันได้นะคะ แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของเพเนโลปีในฐานะ Lady Whistledown ค่ะ ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นแต่บทความของ Lady Whistledown ใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละบทความที่ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบว้าวอะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอมาดูซีซั่นสองเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าการเป็น Lady Whistledown มันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่ามีอันตรายรอบตัวเลย มีแต่คนจ้องจะจับเธอนะคะ แต่แพทก็ต้องชมเพเนโลปีเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยดูเป็นคนที่มีไหวพริบสูงมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเพเนโลปีจะระวังตัวมากแค่ไหนยังไงเธอก็โดนจับได้อยู่ดีค่ะ ซึ่งคนแรกที่จับได้นะคะ ก็คือมาดามเดลาครัวนั่นเอง ถ้าทุกคนยังจำกันได้นะ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยย้อนกลับไปดูเลยนะคะ ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเพเนโลปีเธอก็เลยตัดสินใจที่จะแบบเหมือนกับไปผูกมิตรกับมาดามเดลาครัวนะคะ โดยการเขียนบทความชื่นชมเธอนะคะ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยสามารถมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ จนส่งผลกระทบทำให้ร้านตัดชุดร้านอื่นๆเนี่ยเจ๊งกันไม่เป็นท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะเพเนโลปีก็ให้มาดามเดลาครัวเนี่ยเป็นคนเอาบทความต้นฉบับที่เธอเพิ่งเขียนเสร็จเนี่ยนะคะ ส่งให้กับโรงพิมพ์ค่ะ โดยการแบบว่าเอาใส่ในผ้าไหมแล้วก็ให้เด็กส่งของเนี่ยไปส่งที่โรงพิมพ์นะคะ เพื่อที่ว่าเพเนโลปีจะได้ไม่ต้องไปโรงพิมพ์เองค่ะ เพราะว่าการที่เธอไปเองเธอก็ยังโดนมาดามเดลาครัวจับได้เลย ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าแบบนี้เนี่ย win-win กันทั้งคู่ค่ะ เพราะว่ามาดามเดลาครัวเธอก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะที่เพเนโลปีเธอก็ได้ความปลอดภัยในการปิดบังอำพรางตัวตนของเธอมากขึ้นค่ะ แต่แต่แต่นะคะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าเพเนโลปีเนี่ยถ้าใครยังจำกันได้นะก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยของราชินีเช่นกันค่ะถ้าใครยังจำได้นะรู้สึกว่าจะเป็น อี พี ที่เจ็ดหรือที่แปดเนี่ยแหละนะคะที่ราชินีเนี่ยจะมีเหมือนกับแผ่นรูปภาพของหญิงสาวแต่ละคนที่เข้าหาเอ็ดวิน่าค่ะซึ่งแน่นอนว่าเพเนโลปีเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งมันก็ทำให้แพทคิดเลยนะคะว่าเฮ้ยซีซั่นสามเนี่ยเพเนโลปีอาจจะต้องแบบลำบากมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะเพราะว่าเธอก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยของราชินี เพราะว่าตอนนี้นะคะราชินีก็รู้แล้วนะคะว่าอิลูอิสเนี่ยเธอไม่ได้เป็นเลดี้วิสดาวนะคะแน่นอนว่าราชินีก็ต้องสอบปากคำหญิงสาวที่เหลือที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะอันนี้คือแพทสงสัยเอาเองนะแต่ว่าถ้าใครที่อ่านนิยายมาแล้วนะคะรบกวนอย่าสปอยนะคะขอร้องเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนกับรีวิวความรู้สึกครั้งแรกนะคะหลังจากที่ดูเรื่อง Bridgerton จบเนาะถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอะไรยังไงในฉากไหนนะคะสามารถพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแพทก็จะอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้เลยนะแต่ก็ขอร้องเลยนะใครที่อ่านนิยายอย่าเพิ่งคอมเมนต์สปอยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าซีซั่นสามจะมีอีกไหมนะคะแพทว่าน่าจะมีนะคะเพราะว่าถ้าอิงตามนิยายเนี่ยในนิยายมีอยู่แล้วค่ะมีภาคต่ออยู่แล้วแต่ว่าถ้าในซีรีส์เนี่ยแพทก็ยังมองว่าน่าจะมีนะคะเพราะว่ากระแสการดูเนี่ยก็ยังคงเยอะอยู่นะคะน่าจะมากกว่าซีซั่นหนึ่งด้วยซ้ำนะอันนี้เท่าที่แพทไปค้นมานะคะ แต่ยังไงแพทก็ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการของทาง Netflix อีกทีด้วยเนาะถ้าเกิดว่ามีประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะคะแพทก็จะทำคลิปแจ้งอีกทีนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันเข้ามาด้วยนะคะใครที่อยากให้แพทสรุปเรื่องไหนนะคะลองเสนอกันได้นะคะเดี๋ยวแพทจะได้ลองพิจารณาดูเนาะหรือว่าใครอยากให้แพทพูดคุยเล่าเรื่องคอนเทนต์อะไรนะคะก็สามารถบอกได้เลยนะคือไม่จำเป็นต้องเป็นหนังหรือซีรีส์ก็ได้นะคะก็สามารถเสนอไอเดียได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้แพทในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสวัสดีค่ะ